มาออกแล้ว แซมสยามเป็นตัวนำ ขณะนี้ พัชรพลเป็นตัวนำคู่กับวันใหม่ แซมสยามเป็นตัวที่สาม รวมมังกรที่สี่ ที่โค้งไป เก้าพัชรพลเป็นตัวนำวันใหม่เป็นตัวที่สอง แซมสยามที่สาม ที่ป้ายแปดพัชรพลเป็นตัวนำคู่กับวันใหม่ ถัดไปเป็นแซมสยาม และรวมมังกร ถัดไปเป็นชาติมีชัย ที่โค้งป้ายเจ็ด วันใหม่เป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยแซมสยาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรง แซมสยามเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวันใหม่ ขณะนี้แซมสยามเป็นตัวนำ ขณะนี้แซมสยามเป็นตัวนำ ติดตามด้วยรวมมังกร ขณะนี้แซมสยามเป็นตัวนำจับรวมมังกรและชาติมีชัย